บชัยยะชัยยะ
เพราะว่า
ขอพรท้าววัชรีเทเว
นางรำยัง คือจะ เดี๋ยวนางรำก็ค่อยขึ้นแล้วค่อย
จอมทีวิน
มาดูก็ได้นะคะ
ชัย ยะชัยยะ
ตอนนี้นางรำยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
ขอพรพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นจอมเป็นไกรลาศชัยยะชัยยะ ขอพรท้าวมหาราชจตุโลกบาล
ตอนนี้กำลัง บวงสรวงอยู่นะคะเดี๋ยวนางรำก็จะค่อยขึ้นนะคะ
ชัยยะชัยยะ ขอพรเทพยเจ้า ทุกทุกสถานตั้งแต่ภูมิเทวันสารพระฤกษ์เทวินเล่นทั้งอากาศและเทววิมานมาตยสถาน
ใช่ค่ะพี่
ชัยยะ ชัยยะ
เนาะเมื่อเช้าเนี่ยน้องคนที่ว่าเข้ามาแต่ไกลนะคะเข้ามาดู
ขอพรเทพยเจ้าทุกๆสถาน
รูปปั้นเนาะค่ะเนาะเขาเป็นสถาปนิกนักปั้นนี่แหละเขาบอกว่า
ทุกๆพระองค์ จงเสด็จลงมาช่วย
ดวงตานะคะ
คุ้มครองอภิบาลรักษา
คือดวงตาและใบหน้านะคะเป็นแบบว่าหวานมากนะคะไม่แบบว่าไม่ดุอ่ะพี่แบบว่าไม่ดุอ่ะแบบว่าท่านแบบว่าหน้าแบบ
ท่านส ส วรสิทธิ์กันตินันและคณะ
คือท่านหน้าแบบ
ขอให้ประสบ
หน้าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบ
แต่ความสุขสวัสดิ์
ใจดีอ่ะพี่เป็นหน้าท่านจะเป็นท่านใจดีอ่ะพี่
พิพัฒน มงคล
คนที่มาปั้นนะคะคนที่ไอ้น่ะเขามาดูนะคะมาดู
สมบูรณ์พูน ผลปริลาภยศ
นะคะหลายๆทั่วสารทิศนะคะเขาก็มาดูอะค่ะพี่
เกียรติปรากฏ ต้องกำจาย ปราศจากอุปสรรคอันตราย สัพพทุกขาวินาศสันติ สัพพพยา วินาศสันติ สัพพโรคาวินาศสันติ
พี่ <laughs>
พุทธ
บอกให้น้องสำรวม
เตเชนะ
บอกให้น้องสำรวม
ธัมมะเตเชนะ สังฆเตเชนะทิวาตปฏิอาทิตโจ รัตติมาภาติจันทิมา
นี่แหละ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 
สันนัตโทคติโยตปฏิ ชาเยตปฏิพรามโน อัฏฐสัพพมโหรัตตัง พุทโธ พุทโธ พุทโธตปฏิเตชะสา
เดี๋ยว มีอ่ะ
ติสิทธิกิจจัง กิจจานุกิจใดชอบมันประกอบกิจนั้นอย่ารู้ร้างสำเร็จได้ดังประสงค์เถิดนา
วัด
สิทธิกัมมัง
พี่
การใดที่หมายปองสนองพระเดชเจ้าราช
มีไอ้นี่ด้วยมีไอ้นี่ด้วย มีเขาเรียกอะไรอ่ะฮอเหรอเขาเรียกอะไรพี่
อย่าเลิก
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อย่ารอช้า
เขาเรียกอะไรอ่ะฮอเหรอ
เร่งรัดให้ดันทะ
เล็กๆอ่ะนะเขาเรียกอะไรพี่น่ะ
ประสงค์พลันเทิน
<laughs> เขาใส่กล้องนะพี่ เขาเรียกอะไรนะ
เสติการยะตถา
<laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ
คโต พระสัพพัญญู
<laughs> อยู่วัดปากห้วยบางนองนะคะวัด
ตรัสรู้จบ มารสยบหลีกแล้ว ขออุปทวันคลาดแคล้ว
จังหวัดอุบลนะพี่ประสาทโดมโดมโดม
ผ่องพ้นภัยพานเถินนา
มีโดมด้วย
เสติเตโชชโยนิจจัง แดดรุ่งเรืองปรากฏ ผู้ทรยศปองร้าย จง
หอมมาก
กลับพ่ายแพ้ผ่องพ้นภัยพานเถิดนา
หอ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุค่ะขอบคุณมากนะคะมาสันนะคะขอบคุณนะคะ
อิ ทิลาโพ นิรันตรัง ลาภยศทุกสิ่งสรร จงนิรันดร์หลั่งล้น ดังนาทีทานทน
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็
อย่ารู้ขาดสายเลยนา
ตอนนี้คือกำลัง พราหมณ์กำลังนี่นะคะ
สัพพสิทธิ สัพพสิทธิ สัพพสิทธิ
แม่เอาพญากลับ
ภวันตุเต
บ้านด้วยนะ
ขอสัพพพรจงประสิทธิเม
อะไรอะพญาแปลว่าอะไรอะ อ๋อประสันมีที่บูชาพญานาคไหมน้องประสัน
แด่ท่านส ส
น้องยังไม่ไปดูเลยพี่ประสันตัวเนี้ยน้องยังไม่รู้เลยเดี๋ยวน้องไปดูก่อน
วรสิทธิ์กันตินัน พร้อมคณะ
เดี๋ยวน้องพาไปดู
ที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวงพญานาค
แต่ว่าน้องได้แต่น้องไปบูชาได้แต่หนังสือมา
ในวันนี้จงอย่าได้ช้า ให้เสร็จสมดังคำข้า รามเด็ดดวงมหาบัณฑิต รามครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่สี่ ด้านปรัชญาศาสนาและประเพณี สำนักงานเลขาธิการ สภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้โอมอ่านพระเวทพร่ำเพียรเรียกอยู่นี้เถิด